ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาหังวันตามินสัพพวัตถุตานังสัพพังโตสังฆมัทเมพันเต สาธุสาธุโอกาสาคาแต่สัพพะเยืองอันเป็นเครื่องกัวตานสาปริวาลายลาพร้อมตุภาคนานาอันสถาภูคาตั้งหลายได้คงควายหามาตกแต่งสปะแห่งตานาอันหามาด้วยจอประกอบด้วยเจตนา ยามเมื่อดาแต่งหางขึ้นหำสร้างของตานบ่ได้แบ่งปันยุบยลอนได้กินก่อนตาลูน บ่ได้ปอง เป็นส่วนหลอนได้ล้วนยุบเอายามเมื่อมัวเมา ตกแต่งได้ผู้เหยียดแข่งเตียวกายของตานตั้งหลายตกต่ำได้ข้ามยำติเตียนได้เจียนจากกำบ่จอบของตานตกต่ำยอบควรกาลังเถื่อมัวเมาแนบหอก็บตันได้พอคัดสี ลางเถื่อได้เชื่อตีเด้งอ่อนเขาจ้างอดอ่อนควรกินหูได้ยินออกปากเป็นกำหาคุณแหง ได้จากแข่งขนาบกำให้หาปาโลมีโมโหคิวโกทุปา ก็ว่าเป็นโตเวรกรรมก็ได้คบยำเดือดดาออกปากว่างุนงานลางเตือลูกหลานมาไกลได้ขับไล่จานีก็กลัวเป็นวจีกรรมปากกลัวเป็นบาปเป็นกรรมหลอนได้ก็ตามเฝ้าฟังนอนยืนนั่งตามกายเหงื่อไฟน้ำลายตกใส่ตั้งเส้นผมน้อยใหญ่ตกลงใส่ของตาล้างเกลือสวยล้างจานถ้วยทานก็บ่พอสะอาดหมดใส ลงลืมไปปังปาดด้วยความประมาทลาสาก็กลัวเป็นพยาโตดใหญ่จึงได้ตกแต่งนำมา ยังผู้พาราชาดวงดอกก็ตอบพร้อมเตียนไฟน้ำสุกันโดตะกะ ใส่จืนจ้อยผู้ข้าน้อยก็ขอสมมาสปะปาริวาลายเยืองอันเป็นเครื่องของตานขอเครื่องวิเศษสนาตานเจ้าโหเนื้อหายกับกายเป็นอโหสิกรรมอย่าเป็นนิวรณ์ธรรมภายนาแก่สดาผู้กาตั้งหลายตั้งยิ่งใหญ่ใหญ่น้อยขอเป็นบุญจองห้อยอันป่าเสริฐนำเมื่อเกิดเมืองสวรรค์นั้นจุงจักมีเพียงแต่ดี กายะตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสันติจะอสันติจะอติตาโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันโตสังสปังโตสังขมันตุโน อ๋อ อ่าก็คงจะคือตะกดทับนะครับแม่นะครับแม่นางเนาะเป็นผู้ที่ถวายนะครับแล้วก็แม่นางไปที่ลูกที่สามเลยนะครับเดี๋ยวพระพุทธแล้วก็ประเทศเนาะจะไปประทับนะครับก็สามที่เลยนะครับ เป็นอย่างครับเจ้าภาพนะ
ถวายปูนแล้ว
เราเป็นที่นี่นะครับทาง อยากมาได้ดูที่ ดูที่ นะครับที่สี่ที่ห้าเนาะรอประทับ ประทับมาที่ก่อนครับถวายนี่ก็เรายกนี่ถวายพระพุทธนะครับดูไปกล่าวคำถวายก่อนเนาะ อ่า อ่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิสปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อ่าเตรียมน้ำยานะครับเด้อน้ำยานะครับ ต่อไปก็รับพรนะครับแล้วก็หยาดน้ำกรวดน้ำนะครับเนาะ
ต่อไปก็ให้ตั้งอกตั้งใจรับพรเด้อ วันนี้ก็ได้มาสืบชะตาป่อพักแม่วางคำบุญพร้อมทั้งครอบครัวและญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ขอให้มีอายุวรรณะสุขภาละทุกคนทุกท่านเทินต่อไปรับพรเด้อ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วะริ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค